สวัสดีค่ะ Meihong88tarot นะคะ วันนี้เรามา Pick A Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า คุณคิดถึงเขาแล้วเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ มีกองเลือกทั้งหมดสองกองเลือกนะคะ กองเลือกที่หนึ่งนะคะ กองเลือกที่หนึ่งนะคะ สตรอเบอรี่ในขวดโหลนะคะ กองเลือกที่สองนะคะ ออร่าเควสนะคะ ใสๆนะคะ ค่ะเลือกกองที่ชอบนะคะ รายละเอียดของ Time Stamp อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะนะคะ สตรอเบอรี่ในขวดโหลนะคะ หากการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าคุณคิดถึงเขา คนที่คุณคิดถึงนะคะ แล้วเขาเนี่ยคิดถึงคุณหรือเปล่านะคะ Nine of Wands นะคะ Eight of Pentacles นะคะ Four of Swords นะคะ Nine of Pentacles นะคะ Three of Chalice นะคะ เหมือนคุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะ อาจจะเป็นผู้ร่วมงานได้นะคะ หรือว่าเพื่อนกันในสมัยประถมมัธยมได้นะคะ หรือเจอกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ได้นะคะ เขาเป็นคนโสดนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ ก็ทำงานเก่งนะคะ หาเงินเก่งนะคะ เหมือนเขาเข้มแข็งนะคะ อยู่กับตัวเองได้มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวนะคะ แล้วก็โฟกัสเรื่องการงานนะคะ แปดเหรียญนะคะ เขาไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินของเขานะคะ ทำงานนะคะ เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ Nine of Wands นะคะ เขาเป็นคนที่ขยันนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็มีความจริงจังนะคะ แล้วก็ลุยงานเต็มที่นะคะ เหมือนแบบว่างานที่เขาทำเนี่ย เขาก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงานตรงนี้นะคะ แต่เหมือนความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ เป็นสี่ดาบนะคะ เหมือนอาจจะหยุดนิ่งกันไปนานแล้วนะคะ คุณและเขาอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน หรือว่าไม่ได้ติดต่อกันนะคะ เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ มีการเงียบใส่กันนะคะ Eight of Pentacles นะคะ The Hierophant นะคะ The Hangman นะคะ เหมือนเขาคนนี้ก็ยังคงมีความมั่นคงกับคุณนะคะ ยังคงเป็นหนึ่งเหรียญนะคะ เขายังคงมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ The Hierophant นะคะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เขาชอบทำบุญชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ แล้วเขาก็รักความถูกต้องนะคะ เหมือนตอนนี้ในใจเขาคือถ้ามีสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ เขาก็จะปฏิเสธนะคะ หรือเขาอาจจะรอสิ่งที่ถูกต้องอยู่นะคะ ในตอนนี้ The Hangman นะคะ เหมือนเขารอคอยนะคะ รอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แขวนตัวเองลงมานะคะ อาจจะรอคอยความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะคนบ้านเดียวกันนะคะ เสียงของหัวใจนะคะ ยังยิ้มได้นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขายังคงยิ้มได้นะคะ ยังคงมองสิ่งที่ดีอยู่นะคะ เขายังคงมีความสุขกับตัวเองนะคะ คนบ้านเดียวกันนะคะ คุณและเขาอาจจะเคยเรียนด้วยกันนะคะ อาจจะจบจากที่เรียนเดียวกันนะคะ หรือว่าที่ทำงานเดียวกัน หรือว่าเคยทำงานร่วมกันมาก่อนนะคะ หรือว่ามีเป็นคนรู้จักในกลุ่มเพื่อนของเพื่อนได้นะคะ มีการสังสรรค์กันนะคะ เสียงของหัวใจนะคะ เขาอยากจะฟังเสียงของหัวใจคุณนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะเผากิเลสในใจนะคะ เราสองสามคนนะคะ รักในสิ่งที่ทำนะคะ คุณและเขานะคะ ในอดีตอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเราสองสามคนก็ได้นะคะ แล้วเขาก็พยายามเผาเรื่องราวหรือลืมเรื่องราวที่มันทำให้เขาเจ็บปวดนะคะ เผากิเลสในใจ แล้วตอนนี้เขาก็อาจจะไปโฟกัสในสิ่งที่เขาทำนะคะ เขาอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับการงานนะคะ สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขารักนะคะ Free yourself นะคะ Engagement นะคะ Related Factor นะคะ คุณและเขานะคะอาจจะมีความแตกต่างกันทางเชื้อชาติศาสนาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมนะคะ ขอให้คุณได้กลับมารักและดูแลตัวเองนะคะ Engagement นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีการกำหนดสถานะกันนะคะ มีการตกลงเป็นแฟนกันนะคะ หรือว่ามั่นหมายหรือแต่งงานกันได้นะคะ ยินดีด้วยนะคะ เสียงรถอาจจะดังนิดนึงต้องขออภัยนะคะ You are ready นะคะ Romance นะคะ Let's go ไพ่บอกว่าคุณพร้อมแล้วนะคะ จะมีความโรแมนติกเกิดขึ้นนะคะ Let's go ค่ะ ขอให้คุณเดินหน้านะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอให้คุณมีความรักที่สุขสมหวังนะคะ มีความสุขทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ Aura Quest นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ Six of Cups นะคะ Eight of Swords นะคะ The Chariot นะคะ Queen of Cups นะคะ The Devil นะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับคุณและเขาความทรงจำดีๆ ความทรงจำดีๆที่คุณและเขามีร่วมกันนะคะ แปดดาบนะคะเนี่ยเขานอนคิดถึงเรื่องราวของคุณนะคะ ไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้เลยนะคะ The Chariot นะคะ เขาและคุณอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ อาจจะต่างชาติได้ต่างประเทศต่างจังหวัดได้นะคะ เขาต้องใช้การเดินทางในการทำงานของเขานะคะ หรือเขาเป็นคนที่หรือเขาเป็นคนที่ทำอะไรก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Queen of Cups นะคะ เขามีความคิดมากเรื่องของคุณนะคะ คิดเยอะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ The Devil นะคะ เหมือนคุณมี sex appeal กับเขามากนะคะ มีแรงดึงดูดกับเขามากนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ และเขาก็รู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดกับเขามากนะคะ ทำให้เขาคิดถึงคุณค่อนข้างมากนะคะ Queen of Wands นะคะ Three of Swords นะคะ Seven of Cups นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ มีเสน่ห์นะคะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำนะคะ ดูสง่างามนะคะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ สิ่งที่เขามองมานะคะ เหมือนเรื่องราวในอดีตระหว่างคุณและเขานะคะ ในอดีตนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะมีตัวเลือกนะคะ ในก่อนหน้านี้นะคะ เป็น Seven of Cups นะคะ มีตัวเลือกมากมายเลยนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดขึ้น ทำให้เกิดสามดาบนะคะ ทำให้เกิดความผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นนะคะ เขาเองก็เสียใจนะคะ กับเรื่องราวที่ผ่านมาและในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะโลกของฉันนะคะ ไม่ยอมรับผิดนะคะ ขันตินะคะ เหมือนเขาคิดถึงคุณนะคะ ความคิดถึงของเขานะคะ มันทำให้เขามีความสุขนะคะ เมื่อเขาได้คิดถึงคุณนะคะ เขาก็มีความสุขนะคะ เหมือนเป็นโลกของเขานะคะ ไม่ยอมรับผิดนะคะ คนคนนี้อาจจะมีอีโก้นะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะเคยทำผิดพลาดไปนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีอีโก้อยู่นะคะ ยังไม่ยอมรับผิดในสิ่งที่เขาเคยทำมานะคะ แต่เหมือนความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ต้องใช้ขันตินะคะ ต้องใช้ความอดทนมากนะคะ ในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเขาที่ต้องใช้ความอดทนนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยหยุดนิ่งนะคะ เหมือนจริงๆในใจเขาเนี่ย เขาก็อยากจะมาขอโทษคุณนะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ว่าเหมือนเขาต้องใช้ความอดทนตรงนี้ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นคนมีอีโก้นะคะแดนเดลมิดนะคะ ครั้งหนึ่งไม่ถึงตายนะคะ ชีวิตนี้สั้นจะตายนะคะ เขาอยากจะมีครอบครัวกับคุณนะคะ มีความอบอุ่นเป็นบ้านกับคุณนะคะ ครั้งหนึ่งไม่ถึงตายนะคะ เขาอยากจะได้มีโอกาสช่วงเวลาที่ได้มาเจอกับคุณนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่กับคุณนะคะ Eight of Wands นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้น อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ Getting to know each other นะคะ Pay attention to the red flag นะคะ Worth waiting for นะคะ ไพ่บอกว่าขอให้คุณเปิดใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันใหม่นะคะ เพื่อสร้างความรักความผูกพันกันใหม่นะคะ ขอให้คุณรอฟังสัญญาณเตือนนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Worth waiting for นะคะ มันคุ้มค่าสำหรับการรอคอยนะคะ It's up to you นะคะ Trust นะคะ No need to worry นะคะ ไพ่บอกว่าขอให้ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเลือกสิ่งไหนนะคะ ขอให้คุณศรัทธานะคะ ในความรู้สึกของคุณเองนะคะ ว่าในใจลึกๆแล้วคุณต้องการอะไรนะคะ ขอให้คุณไม่ต้องกังวลนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนนะคะ ขอให้ฟังเสียงของหัวใจคุณนะคะ ว่าว่าคุณต้องการอะไรนะคะ เสียงของหัวใจคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สุขทุกคนนะคะ